มาโดยแบบไม่ได้ตั้งใจมา
ไม่ได้ตั้งใจมา
ไม่ได้มาโดยแบบไม่ได้ตั้งใจมาครับ
ด้วยเหตุผลอะไรจ๊ะ
มีคนลากคอมา
มีคนลากคอมา
<laughs> ใช่ไหม น่าจะครับ น่าจะภายในเขาหรือเปล่า ดึงมา
ใช่
เหรอ
ข้างในเขาพามา
คือก่อนหน้านี้คือดูคลิปปกติก็ ดูคลิปก็คือหายไป แล้วพอหลังจากนั้นประมาณไม่เกินอาทิตย์2อาทิตย์นี่แหละกลับเข้ามานี่คือแบบมาตลอดดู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 ฮะอะไรเหรออะไรหรือเปล่า แล้วพอนั้นเสร็จแล้วเหมือนกับ อยากจะมาทำอะไรนะ ถวายเพล
ถวายสังฆทานทำทานลงทานอะไรอย่างนี้
ถวายเพล ใช่ใช่แล้วก็
มีความรู้สึกลึกๆว่าจะต้องมาทำบุญที่นี่
ใช่
แล้วเธอไปยุ่งเกี่ยวกับเทพองค์ไหนอะไรยังไง
ก็จะมีปู่หลายแปด
เธอไปยุ่งเกี่ยวกับปู่ฤาษี 108เฉลอ
ปู่ฤาษี 108 ครับ
ก็คือก่อนหน้านี้ที่ไปบวชพราหมณ์ที่เกาะแก้วพิสดารที่ภูเก็ต
ที่ภูเก็ต
ใช่แล้วก็คือมีก่อนหน้านี้ที่เขาที่พี่ หลวงพี่เขาบวชแล้วเขาคือเขาอยากสื่อพ่อแก่มาก แล้วเขาก็เชิญอัญเชิญพ่อแก่มา
แล้วเธอรู้ได้ไงว่าเธอจะรับพ่อแก่ได้ตอนนั้นน่ะ
ไม่รู้คือตอนนั้นสังเกตตัวเองว่าตัวเองคืออะไรเป็นอะไรหรือเปล่า
มันวูบวาบเหรอ
ใช่เพราะว่ามันคือแบบ
อะไร
ทุกอย่างมันเข้ามาหมดเลย
เช่น
อาการสั่น
สั่นมาก่อน
ใช่ตัวร้อนเป็นไฟตัวเหมือนกับใช่คือ
ตัวเป็นไฟด้วย
ปู่ฤาษีตาไฟ
น้ำราดไปปุ๊บผึบ
เท่าไหร่ก็ไม่พอแห้ง
หาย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 แล้วก็คือไข้ขึ้นอยู่ประมาณ45 5 40 ถึง45คือ
โอ้โหผ้า เวอร์ไปแล้ว
นอนอยู่ที่บ้าน
ถ้าคนปกตินี่ตายเลยนะพ่อช็อกเลยนะ
เหรอ
แล้วพอเนี่ยเสร็จแล้วแบบตัวมันร้อนแล้วก็หลวงพี่ที่บอกว่าเออเนี่ยถ้าปู่มาปู่จะเข้าละเออเข้าหาใครแล้วตอนนั้นวูดดี้นั่งสมาธิอยู่พอนั่งสมาธิเสร็จแล้วมันมีความรู้สึกว่าไม้เท้าปู่อะตึ้งตื่นเลยก็คือ
อยากจะได้ไม้เท้าหรือว่าไม้เท้ามากระแทก
ไม้เท้ามากระแทก
กระแทกหน้ากระแทกข้างหน้าเลย
โดยที่ว่าเธอมองไม่เห็นอะไรเลยเหรอ
ก็คือนั่งสมาธิอยู่
มาในสมาธิ
มาในสมาธิตึ้งปุ๊บตื่นเลยพอตื่นปุ๊บพอสักพักหนึ่ง
เข้าเลย เข้าทีนี้พูดอะไรบ้าง
ก็มันเหมือนกับว่าพี่เขาบอกว่าเออเนี่ยถามว่าเออมาอยู่ตรงเนี้ยคือยังไงนู่นนี่นั่นแล้วมันเหมือนกับเราอะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญก็คือว่า
แล้วตั้งแต่นั้นมาก็คือเป็นที่รับรู้ว่า ปู่ก็จะใช้บริการในตัวเธอใช่ไหมหรือไง
ใช่ฮะแต่ว่าตอนนี้ปู่ไม่อยู่แต่ว่าจะมีพระแม่มา
พระแม่องค์ไหนอ่ะ
พระแม่ทุรคา
พระแม่ทุรคาเคยเข้ามาในตัวเธอเปล่า
เคยเข้ามาในตัววูดดี้ก็คือจะเป็นแม่พระแม่กาลี
พระแม่การีเหรอ แล้วเธอต้องเชิญเขาหรือว่าเขามาเองหรือว่าเขามาทำกิจกรรมอะไร
คือมาด้วยแบบช่วงนั้นงานบวงสรวง
งาน
งานบวงสรวงคือ
ที่ไหน
ที่ตอนนั้นอูดี้อยู่ภูเก็ต
เธอต้องไปทำประกอบพิธีในงานนะเขาเหรอ
ก็คืออูดี้อยู่ในก๊วนของกลุ่มบายศรี
ขอเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบายศรีจัด
ไม่เชิงเชี่ยวชาญแต่ว่าเราเป็นแค่ลูกมือ
คือพูดง่ายตั้งเกี่ยวข้องกับขบวนการในการจัดข้าวของไหว้
ใช่แล้วพอดีว่ามันมีงานของ พระแม่ธรณีก็เลยไปงานพอไปงานปุ๊บก็เลย
อ๋อเธออยู่ในวงการนี้มานานเลยเหรอ
ก็สัก
วงการพระแม่และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาบวงสรวง
ใช่ฮะ ตั้งแต่อยู่ภูเก็ตเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
10 ปี
สาม
เธอเข้ามาสายมูตั้งแต่อายุเท่าไหร่
30 กว่า
38 39
เพิ่งจะมา38 39เหรอ
ใช่เพราะตอนนี้ก็กำลังจะ50แล้ว
แล้วก่อนหน้านั้นไม่สนใจ
ก่อนหน้านั้นไม่รู้ว่าตัวเองคืออะไร
แล้วมันมีอะไรพิเศษได้ป่ะ
คือพอไปอยู่ภูเก็ตแล้วมันเหมือนว่างานกินเจ
อ๋อเธอไปศาลเจ้าด้วยเหรอ
ไปศาลเจ้าแล้วคือไปศาลเจ้าที่หนึ่งคือแบบเราเข้าไม่ได้มันร้อน
ถึงขนาดช้อนเฉลอ
ร้อนจนแบบว่าไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วตรงนี้ไม่เอาแล้วก็เลย
ไปกับใครไปกับใคร
ไปคนเดียว
แล้ว
ก็คือไปไหว้
ไม่ด้วยเหตุผลอะไรที่ไปคนเดียวเพราะว่าเป็นคนตะลอนอยู่แล้วเหรอ
ไม่ใช่คือเราเป็นคนที่สายไหว้พระอยู่แล้วสายมูอยู่แล้ว
จะไปคนเดียวไปไหนไปคนเดียว
ใช่ไปคนเดียวคือถ้าไม่ใช่ไม่
แล้วมีใครสั่งให้ไปหรือใจอยากไป
จะอยากไป
รู้สึกฉันอยากมาเนี่ย
ฉันอยากมาตรงนี้แต่ว่าพอมาทีไรนี่คือแบบ
ไม่ใช่อีกแล้ว
มันร้อน
ควบคุมอุณหภูมิในตัวไม่ได้
ไม่ได้แต่ว่าถ้าไปตรงเจ้าแม่กวนอิมอะ
เย็น
เย็น แต่ถ้าไปตรงใต้อ่องหรือว่าจะไปตรงอีกที่หนึ่งจะร้อน
พูดง่ายถ้าไปเจอสายพวกสายมนหรือว่าสายฤทธิ์สายเดชก็จะร้อนเข้าไปด้วย
ใช่แต่เราบอกว่าเราไม่นะ
เราไม่อยากจะไปอยู่ร่วมเดี๋ยวมันมีพลังงานจะต้องปะทะกัน
ใช่
เพราะว่าพวกนี้เขาจะมีงานไอ้พวกเจ้าเขาก็มีคาถาอาคมนะ เขาก็มีฤทธิ์อ่ะบางคนเขาก็แบบว่าอย่างนาจาเขาก็ยืนบนล้อไฟอะไรเงี้ย เขาก็มีแบบว่าพลังงานมันไม่ได้เหมือนสายพระแม่กวนอิมเป็นสายแบบโปรดเย็นน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่เมื่อกี้นี้ก่อนที่จะออกจากบ้านมาก็ ว่าจะเอาปู่ฤาษี108มาเลี่ยม แล้วก็พอไปจับ
ร้อน
ปู่ฤาษีตาไฟ
ปุ๊บเลย
แล้วมีความรู้สึกว่าตรงนี้ท่านเปื้อนก็เลยจับแล้วก็เห็นแบบ เป็นวิบวิบอ่ะ
คือพูดง่ายมีการกระพริบของตาที่สามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ใช่ ใช่ตรงใช่ใช่ตรงตันที่3เลย
เหรอ
ตรงหน้าจักระพอดี
แล้วเราฮะ แต่ว่าคือก่อนที่จะมาเราเห็นพระแม่ด้านหลังอยู่แล้วบอกแม่ครับเดี๋ยว
พระแม่ทุรคา
ใช่ฮะบอกว่าแม่ครับเดี๋ยวผมจะมาสักการะจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เธอต้องรายงานเขาเหรอท่านเหรอ
ไม่ใช่ฮะคือ เราเห็น เราเห็นภาพอะ
เห็นภาพว่าจะมา
ใช่
แล้วก็ไปบอกท่าน
ใช่ค่ะก็เลยบอกว่าแม่เดี๋ยวลูกจะมาสักการะบูชานะคะ
ที่นี่
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้คือก็อย่างที่บอกว่าไลฟ์ของหลวงพ่ออะคือจะเข้ามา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 
อะไรวะ
ก็คือพวก YouTube ของหลวงพ่ออะครับ
ยูทูบ
มันจะวิ่งเข้าไปหาเธอเหรอ
จะเข้ามาตลอดครับผม
ใช่ใช่คือก่อนหน้านี้ไม่เข้าไม่มีอะไรเลย
เงียบเงียบสนิท
เงียบแต่ว่าพอสักพัก
จะเด้งมาเด้งมาเด้งมา
ปึ๊บปึ๊บ แล้วมันยังไงไม่รู้คือ
ต่อเนื่อง
ต้องดูอะถ้าไม่ดูเนี่ยบอกอะไรอะจะนอนแล้ว ก็ดูอีกนะดู
ต้องดู
ต้องดู
มันจะโผล่ขึ้นมาติ้งติ้งติ้ง แล้วเราก็ดู
คือบอกว่าแจ้งเตือนเลยเอาง่ายๆไม่ยัน
ชันเช้า
คือ
เช้าคือมัน
มันจะแจ้งเตือนที่โทรศัพท์ขึ้นเด้งมาแป้งแป้งแป้งมา
คือตอนนี้กลายเป็นว่ารอเสียงระฆังอย่างเดียว
ครับ
ติ้งปั๊บต้องดูเขามีคุยกันแล้วเรื่องอะไร
อ่า
แก่การค้าขายอะครับ
ดูดีมันถามมาเด่เนี่ยมานี่ก็ดีเดี๋ยวกลับไปก็ดีขึ้นแล้ว <laughs>
คุณพ่อเติมข้าวแกงให้หน่อย
เอาไปนี่ พ่อแก เอาพ่อแก่มาหน่อยเดี๋ยวพ่อแก่มาเซฮัลโหลกันหน่อยเอาธนามา
เรียบร้อยแล้วครับหลวงพ่อ
เรียบร้อยเหรอไหนไปถามเดี๋ยวเด้พ่อเขาพอใจป่ะ <laughs> ลองถามพ่อไปเลยเด้
ถามแล้ว
แล้วเขาบอกโอเคป่ะ
องค์ปู่ท่านจะมาเอง
พอใจโอเค ผมนี่คัดสรรมาอย่างดีเลย
เขาตันอย่างดีเหรอ แล้วพ่อเขาต้องการอะไรถามเขาหน่อยเด้เพราะว่าเขาต้องการให้มา โปรดสัตว์หรือเปล่าช่วยเหลืองานหรือเปล่าเอาไปเจรจาหน่อยเด้ อ้าวพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดขอเชิญปู่ฤาษีตาไฟครูบาอาจารย์ ผู้เมตตาเหล่าเทพทั้งหลายที่อยู่ในร่างนี้เกี่ยวข้องกับร่างนี้ขอเชิญเสด็จมาให้ ความรู้ให้ความเข้าใจ ให้บุญบารมีให้ โอกาสด้วยเถิด พุทธังอาราธนานั่งธัมมังอาราธนานั่งสังฆังอาราธนานั่ง มาแล้วเสด็จมาแล้วมาโปรดลูกโปรดหลานแล้ว อ้าว เทพองค์ใดปู่ฤาษีตาไฟหรือเปล่า ใช่ปู่หรือเปล่าอ้าวใช่แล้วอ้าวขอให้ปู่จงเจริญ ปู่
อืม
ยินดีต้อนรับปู่พาลูกพาหลานมา
อืม
ต้องการให้หลานให้ลูกให้ร่างนี้เขาทำอะไรบ้าง
ก็มันไม่ได้ปฏิบัติเลย
ไม่ปฏิบัติเลยครับ
อ๋อมันไม่ยอมทำสมาธิไม่ยอมสร้างกุศลอะไรเลยใช่ไหม
อืม
มันเอากับตัวมันเองนั่นแหละ
มันเอาโทษชีวิตของมันเอง มัน บริหารจัดการชีวิตมันเอง แล้วถ้ามันปฏิบัติ3 วัน 5 วันนี้จะช่วยอะไรได้บ้างไหม
ชีวิตมันจะดีขึ้นนะ
ชีวิตจะดีขึ้นครับ
ชีวิตมันจะดีขึ้นเอง
ต้องหาเวลาปฏิบัติที่นี่
ที่มันติดขัดเรื่องเงินทองเขาฟ้องเรื่องเงินเครดิตนี้ก็จะคลี่คลายได้ใช่ไหมปู่
อืม
สาธุแต่ต้องมาปฏิบัติ
อืม
แล้ว หลังจากปฏิบัติแล้วเขาจะสร้างบารมีไปกับปู่ด้วยวิธีไหน
ใช่ครับ
จะมีเวลาและจะ ช่วยเหลือด้านไหนอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวข้าจะให้มันเดินของมันเอง
เดี๋ยวปู่เขาจะพาเดินของเขาเองครับ
เดี๋ยวปู่จะมีพูดง่ายจะมีสายที่ต้องเดินไปตามเส้นทางใช่ไหม
อืม
สาธุดีแล้ว
มันต้องอยู่คนเดียวเท่านั้น
เขาต้องอยู่คนเดียวครับต้องไม่มีคู่ครับ
เลิกคิดเรื่องคู่ได้เลย
ตัวมันก็ไม่อยากมีคู่นะ
<laughs> ตอนนี้ก็ไม่อยากมีคู่แล้วอิ่มตัวแล้วที่พูดเมื่อกี้
อืม
อ๋อตอนนี้เองนะ
ไงครับ <laughs> ครับผม
แต่ว่าถ้าคนเขายังมาหลงไหลอยู่ก็ต้องเขี่ยออกไปใช่ไหม
อืมกูเคลียร์มันตลอดแหละแต่มันก็ยังพยายามเอาเข้ามาในร่างมันเนี่ยแหละ
อยู่
อ๋อปู่พยายามเขี่ยออกไปให้อยู่แล้ว
ปู่เขี่ยแล้วแต่ใจไอ้ร่างอ่อนอยู่ใช่ไหม
อืมมันอยากได้ผู้มันน่ะ
มันอยากได้คู่มันนะ
อืม
เดี๋ยวมันยังอยากอยู่เหรอ
<laughs> ยังอยากอยู่ยังมีจิตใจที่ยังอยาก
ยังไม่จบเหรอ
กูให้มันไปมันไม่ยอมไป
ร่างก็กึ่งกึ่งกลางกลาง
อืม
ไล่บ้างไม่ไล่บ้างใจอ่อนมั่ง
อืม
เอาเป็นว่า สัญญาแน่นอนว่า ยุติเรื่องการมีคู่ใช่ไหมปู่
ไม่ให้มันมีตั้งนานแล้ว
ไม่ให้มีตั้งนานแล้วครับ
ไม่ให้มีตั้งนานแล้วห้าม
น้ำชาไหมครับปู่
เชิญดื่มน้ำชาปู่
อืม
สาธุ จะได้ยืนยัน confirm ว่า ไม่มีครอบครัวแน่นอนให้อยู่โสดตามลำพัง
อืม
เหมือนสไตล์ฤาษีที่อยู่ตามลำพังใช่ไหมปู่
เออจริงใช่ด้วยมันไม่ยอมมันอยากจะมี
<laughs>
มันก็ยังคิดว่ามันยังหนุ่มยังเด็กอยู่
มันก็เป็นอย่างนี้ของมัน
อยาก
กูบอกให้มันไปทางของกูมันไม่ยอมไป
สาธุ
ไม่เด็กแล้ว50
เดี๋ยวมันปฏิบัติจะได้มีดวงตาเห็นธรรม จะได้ มีอุปนิสัยของฤาษีบ้างณเวลานี้มันเป็นอะไรมันเป็นลูกหลานปู่หรือเปล่าลูกศิษย์ลูกหาหรือ
มันเป็นลูกหลานกูนี่แหละ
เป็นลูกหลานขอรับ
เป็นลูกหลานเชื้อสายในสายเลือดเลยมาตามดูตามส่งเสริมป้องกันใช่ไหม
อืมข้ามาเสริมมัน มันไม่เคยทำอะไรเลย
มาเสริมครับ คือตัวร่างเองไม่เคยทำอะไรเลยปู่คอยมาเสริมให้ตลอดครับ
อืม
พวกที่แบบว่ามีคนดูแลเป็นคุณหนูคุณชาย
มันรั้น
เทพ
มันลั่น
ตอนที่มันบวชมันก็ให้มันบวชอยู่แล้ว
ต้องมีหน้าที่บริการทุกอย่าง
แต่มันก็รั้นออกมา
เอามันลั่น
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้มันกลับเนื้อกลับตัวกลับเปลี่ยนปิดเจียนใจ ให้ เอาใจใส่ต่อคำสอนของปู่ การบำเพ็ญเพียร
อืม
เลิกยุ่งทางโลกมุ่งสู่ความสงบใช่ไหม
อืม อืม
สาธุเรียบร้อย บัดนี้ถึงการเวลาเดี๋ยวเผื่อ มีงาน มีอะไรมี พิธีอะไรก็จะได้เชิญมาร่วมกันนะปู่นะ
อืม
สาธุ ปู่จงเจริญ
สาธุ
เรียบร้อย ไม่ต้องมีคู่แล้วตามนี้
อย่าใจอ่อน <laughs> ปู่บอกใจอ่อนอยู่เรื่อย
ไม่ได้
แน่นอน เรียบร้อยนะ ว่ามาวันเสาร์เดี๋ยว
มนุษย์หลวงพ่อเวลาอยากก็อยาก
สาธุ บูบูบ้าบ้า